เราจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ออกมาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ที่เดิมของเรา เห็ดมักจะขึ้นที่เดิมทุกๆปีนะคะ ก็ต้องมาดูที่เดิม
ที่อื่นที่ก็
เนี่ยค่ะมันก็จะรกๆแบบนี้
ซื้อเห็ด ส่งผ่านมาได้นะคะ
เวลาหาเห็ดเราก็ต้องใช้สายตาดีๆนะคะ กวาดไปค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ กวาดไปให้ทั่ว หวังว่าวันนี้เราจะได้เห็ดนะคะ
ปี เรา
บรรยากาศการหาเห็ดก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้อยู่ในพื้นราบนะคะ ก็จะเป็นป่ารกหน่อยหนึ่ง เห็นนกตัวหนึ่งด้วย ออกมา กวาดสายตาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จะได้เห็ดบ่มื้อนี้ ช่วงนี้เดือนธันวานะคะ เห็ดก็ยังออกอยู่เลย หลายคนก็หาเห็ดได้ เราก็ออกมาหาบ้างนะคะ เห็ดก็ออกอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ ออกมาหาง่าย
ปี
ที่ที่ขึ้นประจำก็จะขึ้นโอ้ พี่น้องเจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังตูม เพิ่งจะออกมา โอ้ ดีใจมากเลยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ เห็ดของเรา เราจะต้องทำการขุดนะคะ ก่อนอื่นก็ถ่ายภาพให้พี่น้องดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็ด
เราก็จะ
มันเพิ่งจะออกมานะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ เราก็จะมองไม่เห็นเลยนะคะ
เปิด
โอ้ เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ดีใจหลายๆเลย เวลาเจอเห็ดหมู่หนึ่งก็ต้องกวาดสายตาไปทั่วๆ เราก็จะเห็นเห็ดอีกหมู่อื่นๆนะคะ ที่อยู่รอบๆ นี่ค่ะ ทำการขุดเลย นี่ค่ะเห็ด สังเกตดูนะคะ ถ้าเห็ดดอกตูมนะคะ ก้านจะใหญ่กว่า ก้านเขาจะอ้วนๆนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาบานนะคะ ใบใหญ่บานขึ้น ก้านเขาก็จะเล็กลง อันนี้กำลังอร่อยนะคะ กำลังกรอบดีเลย ขายก็จะได้ราคานะคะ โลละ 500-600 แล้วแต่ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ จะตกลงกัน นี่ค่ะเราทำการขุดเลยค่ะ โอ้ ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดแชร์ให้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องอีกนะคะ นี่คือเห็ดทั้งหมดนะคะที่เราได้นะคะ กำลัง อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็ไปขายบ้างกินบ้างนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ